เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องดอนเมืองบอลรูม โรงแรมอมารีดอนเมืองแอร์พอร์ต กรุงเทพ มีงานพิธีประกาศเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบของแผ่นดิน มอบรางวัลเพชรสุบรรณ คนดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานนี้เป็นการเชิดชูเกียรติยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบ ในการกระทำความดีเป็นต้นแบบของสังคม ภายใต้โครงการรณรงค์จิตสำนึก สร้างกระแสการพัฒนาคนและสังคมไทย ภายใต้แนวคิด สร้างชาติ สร้างไทย คนดีของแผ่นดิน มีพลเอกพิจิตร กุลละวณิชย์ องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ประธานที่ปรึกษาโครงการ โดยหม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสด็จเป็นประธานพิธีมอบ ภายในงานได้มีบุคคลผู้ได้รับรางวัลเพชรสุบรรณ เชิดชูเกียรติคุณต้นแบบสังคม ในแต่ละสาขา และแขกผู้มีเกียรติต่างเดินทางเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายสัตยพลสัจจเดชะ อดีตนายกสมาคมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศไทย และนางสาวสิริภาสัจจเดชะ ได้รับรางวัลเพชรสุบรรณ เชิดชูเกียรติคุณต้นแบบสังคม สาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์ นายทหารราชองครักษ์พิเศษ อดีตเจ้ากรมการสารวัตรทหารบก ได้รับรางวัลเพชรสุบรรณ เชิดชูเกียรติคุณ สาขาบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติดีเด่น แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายปกรณ์เกียรติสุขสุคน ได้รับรางวัลเพชรสุบรรณ เชิดชูเกียรติคุณต้นแบบสังคม สาขาบุคคลผู้เป็นแบบอย่างเยาวชนดีเด่น ซึ่งปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสี่ โรงเรียนอนุบาลสามเสน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร พันตำรวจเอกสุทธิศักดิ์พิริยะพินโย ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสาร ได้รับรางวัลเพชรสุบรรณ เชิดชูเกียรติคุณ นางสาวสิริภาสัจจะเดชะ จบการศึกษาปริญญาโท เอ็ม บี เอ จากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ผู้ซึ่งประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ครอบครัวและสังคมมาโดยตลอด สร้างสรรค์สังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด มุ่งมั่นทำในคุณงามความดี จึงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สังคม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริภาสัจเดชะนะคะ วันนี้ก็ได้มารับรางวัลคนดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่สำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับครอบครัวนะคะ ที่ได้มารับรางวัลวันนี้ แล้วก็หวังว่าสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ อยากจะให้สนับสนุนเปิดโอกาสสร้างความทำความดีนะคะ เพื่อตัวเองแล้วก็สังคมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ประพฤติตัวยังไงทำความดี
ค่ะ
เพื่อ
ทำความดีเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อตัวเอง แล้วก็ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ แชร์สิ่งดีๆให้กันและกัน แล้วก็สร้างความดีให้กันและกันนะคะ เพื่อเป็นกำลังที่ดีต่อสังคมต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลตรีวัชรินทร์สุวรรณรินทร์ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลแห่งปี รางวัลเพชรสุพรรณครับ รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเองและครอบครัวนะครับ ก็ขอให้ ผู้ชมทุกคนนะครับ ตั้งใจที่จะทำตนให้เป็นคนดี เพื่อจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ดังเช่นผมที่ได้รับในวันนี้ด้วยครับ
งานพิธีประกาศเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบของแผ่นดิน มอบรางวัลเพชรสุบรรณ คนดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึก สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและน้อมถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และน้อมนำตามรอยพระยุคลบาทตามพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติซึ่งรางวัลเพชรสุบรรณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหน่วยงานหรือองค์กรรับผิดชอบ คือมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย
คุณอังวิภาผูกพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียน